อ้าว
โอ้บอสล้มไปแล้วครับ
บอสล้มแล้วอุ้ย เสื้อคลุมหลุดเลย
ผ้าคลุมกระเด็นหลุดไปเลยครับ
เสื้อคลุมหลุดเลยครับดูสิโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเตรียมตัวนอนแล้วใช่ไหมคุณขึ้นมาบนห้องนอนเนี่ย
มีกิจกรรมให้บีมทำบีมบอกอยากลองยิงธนูครับ
นี่ ธนูครับนี่ป๋าไปซื้อมานี่เดี๋ยวเราแกะธนูก่อนส่วนนี้เป็น figure อุลตร้าแมนนะครับเดี๋ยวเราจะเอา figure อุลตร้าแมนเนี่ยวางวางตรงหัวหัวนอนหัวเตียง
อ่าให้บีมยิง
แล้วให้บีมยิงดูดิบีมจะยิงโดนไหมอ่า
อ่ามามา
มาแกะธนูก่อนครับ
ให้ทายอะไรเปลี่ยนไป
อะไรเป็นไป
นู้นเขาจะโชว์ปลอกแขนเขานู้น
อ๋อได้ปลอกแขนอันนี้คือรางวัลอะไรครับ
นักเรียนดีเด่น
นักเรียนดีเด่น
นักเรียนดีเด่นด้านไหนด้านไหน
วินัยพอเพียงซื่อสัตย์จิตอาสาครับ
น้ำมิมได้ด้านจิตอาสา
อ่าจิตอาสาช่วยเหลือชอบช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหม ครับเอาธนูออกมาก่อน
โอ้ธนูคุณเทพ
ดูนะวิธียิงอยู่ข้างหลังเออเขาก็จะมีลูกให้เรา หนึ่งสองสามสามลูกแกะลูกออกมาด้วย อ่า แน่โอเคเราก็แกะธนูออกมาแล้วอ่ะบีมเอา figure อุลตร้าแมนไปเรียงเลยครับ
มาดูนะ
อ่ะแม่เลี้ยงให้บีมเขาจะลองยิง
อ่ะ
ย่องกระหม่อม
โอ้โห นี่วิธีการยิงนี่เห็นไหมเขาจะมีสองสองง่ามตรงนี้สอดเข้าไปอ่ะเอ้า ยิงให้ติดกระจกนี่
ย่องกระหม่อม สเกอร์ย่องกระหม่อม
นั่นนะเป็นไงโอ้ วิธีการเปิดตู้ที่ถูกต้องครับเปิดอย่างงี้จิ้มเข้าไปปุ๊บเขาใช้ลูกดอกดึงเงา
สำหรับคน สำหรับคนตัวเตี้ย
หุยใช้ได้อ่ะ
จะลองยิงข้างบนว่าติดไหม
อ่ะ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 ดิแม่บีอยากลองโอ้ วิแรงเนาะ
<laughs> ดังตับ
นี่น้องๆเวลาเล่นน่ะห้ามยิงใส่หน้ากันนะ
ใช่
ทีวีอย่างนี้ไปยิงไม่ได้นะเดี๋ยวพังนะเออเล็งก้อนเล็งก้อนเล็งก้อน
เดี๋ยวทีวีพัง พร้อม
ไม่โดนครับไม่โดนเอาใหม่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  โอ้ figure ของเรายังอยู่ดีครับ
นี่ นี่
ยังไม่มีตัวไหนล้มครับว้าฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เป็นการขั้น
เออฟ้า
ยังอยู่ดี
ไม่มีกำลัง
โอ้
โอ้ โดนไปแล้วหนึ่งตัว
ย ล้มแล้วหนึ่งครับล้มแล้วหนึ่ง
อ้าวยิง เล็งก่อนเล็งก่อน
โอ้โห
เฮ้ยจ้าเฮ้ยคุณมั่วเปล่าเอางี้ตาต่อไปคุณชี้ก่อนคุณจะยิงตัวไหนอ่าอ่าอ่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้
โอ้ยยาก
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะ
ตัวนั้นยากเพราะมันมี
ไม่งั้นไม่งั้นคุณมั่ว
ตัวนั้นยากเพราะมันมีพ่อคุณ
อ่าเห็นป่ะ <laughs> ยิงมั่ว
มีเล็กตัวนี้ออกก่ว่านู้นมันต้องขึ้นอยู่กับเราแบบจับแน่นๆด้วยนะถ้าแบบมือไม่นิ่งอ่ะมันก็เวียง
ใช เออ อ่าเห็นป่ะ
เออ
อ่าคุณคุณยิงมั่ว อ่าไม่โดนหุยแรงเหมือนกันนะกระเด้งกลับมาเลยอ่ะ
เป็นลูกยางไง
มันมีเสียงด้วยอ่ะป๊า
เออ จริงเหรอ
ลูก
ไหน
มันเสียงเหมือน
ยาง
อุ้ยมันต้องแรงๆอ่ะมั่วนะ
ป๋าลองยิงบ้าง อย่างนี้อ่ะ
ใช่
อ่ะตัวแดงนะ
ใช้แรง
อุ้ยยิงยาก มันต้องไปตรงๆนะบีมนะ
ต้องเล็งด้วยต้องเล็ง
ใช่
ขอหมายหัวตัวริมสุด ด้านขวา
รีบ อ่ะอ่ะ อ่าน่า สุดยอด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 
ได้ยินไหมได้ยินเสียงฟิว
ได้ยินได้ยินได้ยินตอนยิงอ่ะมันมีเสียงด้วยน้องๆเนี่ยรูเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงเปล่าไม่รู้นะอันนี้ป๊าบาสเดานะอืม
ใช่ เกิดเสียงเกิดเสียงทำให้เกิดเสียง
อืม
ขอหมายหัวตัวริมสุดด้านซ้าย
อ่ะ ไม่โดน
เสียงเมื่อกี้
คุณคุณคุณทำเสียงเองเปล่า
เสียงเสียงจากอันนี้
เหรอ
จริงดังฟิวเลยได้ยิน
เออใช่ใช่ใช่มีเสียงหุยบีมยิงโดนด้วยสุดยอดเลย
ดังฟิว
ต่อไปขอ
อ่ะตัวไหนตัวไหน
ริมสุดด้านขวา
อ่าริมสุดด้านขวา เดี๋ยวด้านต่อไปคุณจะต้องยิง อ่าในอวกาศกาแล็กซี่นะอ่าให้ผ่านให้ผ่านด้านนี้ก่อน
ได้ ผ่านด้านแรกก็
อ่า
โอ้ยิงโดนด้วยโอ้แม่น
โอ้โห สุดยอดสุดยอดอ่ะ
ขอริมสุดด้านขวา
แม่นใช้ได้
อ่าริมสุดด้านขวา
เดี๋ยวส่งไปเรียนยิงธนู
อ่า ตัวสุดท้ายมา
บอสบอส
บอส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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เจ้ายิงข้าไม่ได้หรอกข้ามีผ้าคลุมวิเศษ
อ่า โอ้โหมีผ้าคลุมพิเศษด้วย
ไหมฉันไม่เหมือนใคร
ไม่โดน โอ้โห
เจ้ายิงข้าไม่โดน
บอสนี่โหดมากผ้าคลุมพิเศษ
ไม่โดน ยิงไม่โดน
อย่างอะ
บีมไล่คาถาก่อนอปัจชเยอปัจจิเชเทนาอปัจชยาอปัจจปืดปืดปืดอ้าวโดนแน่คะเนี่ยลงอาคมแล้วเล็งดีๆนั่นไงเป็นไง
ไม่อยากเชื่อ
อ่า
เฮ้ย
สุดยอดอะ
ลงคาถาได้ด้วยเหรอ
ลงคาถาลงคาถาโอเค
โอ้ ต่อไป
ด่านต่อไป
ด่านอวกาศ
ด่านกาแล็กซี่
ปิดไฟก่อน
อุ้ย
อุ้ยมืดเลย
ดันดันดัน อุ้ยใครไปใครต่อไป
เอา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 
เอ้ย
ดื้อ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 
อุ้ย
เปิดไฟก่อน
เอ้ยน้ำมิน
โอ้ยมืดอ่ะอ่ามาแล้วด่านกาแล็กซี
น้ำมินว่ามันน่าจะยิงยากกว่าเดิม
่ ตึ๊ดตึ
มันน่าจะยิงยาก
๊ดตึ๊ ดตึ๊ด
น้ำมินว่าน่าจะยิงยากกว่าเดิมเพราะว่า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
มัน
ด
มันมันมืดแล้วก็มองแล้วก็มองไม่ค่อยเห็น
ตึ๊ ดตึ๊ ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าวเชิญได้ครับด่านกาแล็กซี่
เราจะมีตัวช่วย
น้องบีมขอ
หุยเรืองแสงด้วย เนี่ย
อุ้ย
เรืองแสงด้วย
น้องบีมขอตัวซ้ายสุด
เอาระวังโดนแม่ อ้าวโดนตอนกระเด้งกลับมา
โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับเดี๋ยวเราจะฉายแสงมาให้คุณ
เมื่อกี้ลงอาคม
จริงเหรอ อ้าว
ลงอาคมแล้ว
โย
โอ้
แต่คุณยังไม่ได้เลือกเลยนะคุณต้องเลือกด้วยเพื่อความเท่
น้องบีมขอลงอาคม
อ้าว
โอ้บอสล้มไปแล้วครับ
บอสล้มแล้วอุ๊ย เสื้อคลุมหลุดเลย
ผ้าคลุมกระเด็นหลุดไปเลย
เสื้อคลุมหลุดเลยครับดูสิโอ้ ยังไม่โดนเลยเปิดไฟไหม
เปิด
โอเคตอนนี้นักรบบีมยอมแพ้แล้วครับเปิดไฟได้เขาบอกว่าเขาตาลายมากเขายิงไม่โดนเลย อ่ะล้มไปแล้วหนึ่งป๋าเลียงให้ไหมจะได้ง่ายๆอ่ะ
ตัวสุดท้ายครับ
เขาเริ่มหมดแรงแล้ว อ่าล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอ้
โอ้
โห หมดเลย
ไอตัวนั้นเกี่ยวอะไรอ่ะทำไมมันล่นมาได้ไงอ่ะ
กระเด้งขึ้นมาสามตัวเลยอะ
เหรอ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อุ้ย โห
วิวเลยอะเมื่อกี้เสียงเพราะนี่เนาะ
แรงอะ